สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ บ้านไร่วังพยอมก็จะมา ตัดชำนะคะ ตัดชำต้นพญาเสือโคร่งนะคะ พญาเสือโคร่งต้นนี้ได้มาจาก คุณครูสุนทรนะคะ ช่องสุนทรชัยนะคะ นี่ค่ะ ใบสวยมากๆนะคะ แต่ตอนนี้ต้นลำต้นของเขายาวแล้วนะคะ หลังจากได้ปลูกมาประมาณห้าหกเดือนได้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ลำต้นเขายาวโค้งแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวบาลังพยอมก็จะมาตัดออกนะคะ ตัดเพื่อชำใหม่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดเป็นท่อนๆ ส่วนยอดของเขา เราก็จะชำใหม่นะคะ นี่ค่ะ กาบนี้เหลืองแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกนะคะ ถ้าเราปล่อยเขาไว้ เขาก็จะแก่ ใบแก่ลงไปหนักเข้ายอดก็จะเรียว แล้วก็ สูญพันธุ์ไปเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดนะคะ ก็จะตัดข้อแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเหลือไว้สามใบแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชำ กันใหม่นะคะชำยอดของเขานะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ยังไม่ทันจะต้อง ตัดนะคะ เขาแตก ออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้องทองอุไร อันนี้ก็เป็น อะไรนะ พญารากหอมนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เขาแตกหน่อ ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยว บาลังพยองก็จะตัดนะคะ ตัดตรงนี้เลย นี่ค่ะ เราก็จะตัดเขาออกแบบนี้นะคะ ถ้าใครแพ้ยางเขาก็ ต้อง ใส่ถุงมือนะคะ การชำไม้ประเภทนี้นะคะ เขาจะมียาง ก็ประเภทคล้ายบอนนะคะ ถ้า เราไม่ระวังก็จะมีการระคายเคืองนะคะ ก็จะต้อง ป้องกันตัวเองนะคะ จะมีหลายคนบอกว่าไม้ประเภทนี้เป็นวงของ สาวน้อยปะแป้งนะคะ ไม่สมควรที่จะปลูกในบ้าน ไม่สมควรที่จะปลูก เพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อเด็ก เด็กหยิบมากัดกิน จะทำให้ เป็นอันตรายต่อเด็กได้นะคะ อันนี้บาลังพยอมก็จะขอแย้งเยื้องนิดนึงนะคะว่า การที่ เราปลูกไม้มงคลนั้น หนึ่ง เขาไม่ให้เด็กเข้ามาวุ่นวายในสวนไม้มงคลนั้นเป็นเด็ดขาดนะคะ แต่คนสมัยใหม่นี้ ก็ไม่เคยจะได้ รับฟังหรือว่าได้พิจารณานะคะ ตามโบราณแล้วนะคะ เขาจะไม่ให้เด็ก หรือว่าสตรีนะคะ เข้ามาในสวนไม้มงคลหรือว่าไม้ว่านที่ทำสมุนไพรเป็นเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวก็จะมีลาม่าขึ้นมาอีกว่า และบาลัยพยอมล่ะเป็นกระเทยเหรอถึงได้เข้ามาทำได้ อ๋อ อันนี้ก็จะขอตอบอีกเหมือนกันนะคะว่า เขาต้องดู ว่า ผู้หญิง ที่ ยังมีรอบเดือนอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำไม้มงคลได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ในส่วนของคุณตาที่สอนสั่งมานะคะ ก็คือ ทำไม่ได้นะคะ นอกจากผู้ชายจะทำมา เพราะว่า ตำรายาแต่ละชนิด มีครูบาอาจารย์นะคะ หมอสมุนไพร ถ้าจะดูไปแล้ว ไม่มีนะคะ ผู้หญิง ถ้าจะมีก็ต้อง เลยวัยแล้วนะคะ คือห้าสิบไปแล้วนะคะ ถึงจะทำได้นะคะ อันนี้ก็ เป็นการสั่งสอนมาตั้งแต่สมัยคุณตานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดท่อนกันนะคะ อันนี้จะตัดท่อนให้ยาวหน่อยนะคะ เพื่อเขาจะได้ แตกหลายๆท่อน อันนี้บาลังพยองที่พูดก็คือ เป็นการ บอกเล่านะคะ บอกเล่าเรื่องสมัยโบราณนะคะ เปลือกเขาแห้งๆนะคะ อันนี้ก็ตัดแค่สองท่อน ก็จะได้เพิ่มใหม่มาอีก เป็นห้าท่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจิ้ม จิ้มปูนแดงนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรา ในเวลานี้ที่บาลังพยอมกำลังถ่ายอยู่นี้นะคะ ฟ้ากำลังร้องคลื่นคลื่นนะคะ แต่ก็ยังร้องไกลนะคะ อยากให้ฝนตกจัง ใจหนึ่งก็อยากให้ฝนตกใจหนึ่งก็อยากไม่ให้ฝนตก เอ๊ะกลายเป็นคนมีสองใจตั้งแต่เมื่อไหร่ ใจหนึ่งอยากให้ตก เพราะว่า ไม้ป่าที่บาลังพยอมปลูกไว้หรือว่าต้นไม้สารพัดอย่างที่ปลูกไว้จะได้ สมบูรณ์ดีนะคะ ใจไม่อยากให้ตกก็เพราะว่าบ้านไร่พยอมตัดหญ้าไว้ใหม่ๆก็มีเศษไม้บางชนิดนะคะที่จะต้องเก็บเผาทิ้ง ก็ ยังไม่ได้ เผาทิ้งนะคะ เพราะว่าเขายังไม่แห้งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปักชำนะคะ ปักชำใส่ อ้าวแล้วทางไหนทางทางทางหัวทางก้อยแล้วคะเนี่ย นี่ค่ะ เราก็จะปักไว้แบบนี้นะคะ ปักกับ แกลบดำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ฟ้าเริ่มมืดลงนะคะ ตอนนี้ น่ากลัวว่าวันนี้ฝนจะตกจริงๆนะคะ วันนี้ไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศเลยนะคะว่า จังหวัดลพบุรีอำเภอบ้านหมี่จะมีฝนหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ จะปักชำไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาปักลงกระถางกันนะคะ จะต้องเร่งเวลาหน่อยแล้วนะคะ เพราะรู้สึกว่าจะมีลมมาแล้วนะคะ เสียงดังมาแต่ไกลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปักชำแบบนี้เลยนะคะทำแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็ปักชำแบบนี้นะคะ ลมเริ่มมาแรงแล้วนะคะ ตอนนี้ เริ่มพัดแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปักชำลงไปแบบนี้เลยนะคะ กดลงให้แน่นๆนะคะ ถ้ากดไม่แน่นนะคะ เขาจะเน่านะคะ นี่ค่ะ ก็จะกดได้แบบนี้นะคะ ก็ได้สองต้นนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ปักชำเสร็จแล้วนะคะสำหรับ พญาเสือโคร่งนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไปติดต่อที่ช่องคุณครูสุนทรได้นะคะ ช่องสุนทรชัยนะคะ นี่ค่ะ เขามีจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีหลายชนิดนะคะ มีไม้สวยๆเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ของช่องคุณครูสุนทรนะคะ ไปติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ตอนนี้ลมเริ่มมาแรงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ